สวัสดีครับ วันนี้มาเพาะเห็ดฟางกัน อ่าตัวนี้แช่ฟางไว้หนึ่งคืนแล้วครับผม แช่ฟางไว้หนึ่งคืนละ อ่านี่ก็มูลงัว ครับมูลงัวแห้งครับผม นี่ฟางผมจะเพาะในโฟมครับผม ไม่มีตะกร้า จะเพาะในโฟมสี่สี่กล่อง ครับผมมามาขั้นตอนการทำกันเลยครับผม ตามขั้นตอนที่เขาให้มาละ อ่าแล้วก็จะเราก็จะมายีครับเชื้อเห็ดให้ละเอียดตามที่เขาบอกนะครับผม ตัวนี้เป็นอาหารเสริมที่เขาให้มา ครับใส่เลย แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นลำ ลำที่เขาให้มาครับผม ใส่เลย อันนี้ก็เป็นแป้ง แป้งที่เขาให้มาครับผม ใส่เลย แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน โอเคครับชั้นแรก เอาฟางลง แล้วก็เอาไอ้ มูลงัวโรย โรยหน้าแล้วก็เอาเชื้อเห็ด ทับ กระบะนี้ก็เหมือนกันครับผม เดี๋ยวคนนี้จะเอาฟางคลุมหน้าอีกทีครับผม คลุมหน้าบางๆครับผม ครับผม เอาฟาง คลุมหน้าทีอีกทีครับผม นี่เหมือนกันครับผม อ่าต่อไปก็ปิดฝา ปิดฝาไว้ครับผม เดี๋ยวอีกสี่วัน มาดูที่ว่ามันจะมีใยไหมครับผมสวัสดีครับ